ผมว่าจะเปลี่ยนเซตเล่น เลยปล่อยเซตไปแล้ว ตอนนี้กำลังหาเซตอีกเซตหนึ่งเล่น ไม่รู้ว่าจะเอาเซตอะไรดี ผมก็เลยไปดูในคลังมีใบบวกที่เราฟาร์มเหลืออยู่ 200 ใบก็เลยคลิปนี้จะมาทำย่อย skill บวก2 100 skill ให้เพื่อนๆดูว่า test rate ให้ดูแบบน้อยน้อยมากๆสำหรับคนที่ย่อย อยู่เป็นประจำโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศในการย่อยซื้อ ผมก็ย่อยเรียบร้อยแล้ว ถือว่าการย่อยคลิปนี้เป็นการย่อยที่น้อยมากๆ ถ้าเทียบ สำหรับคนที่เขาลอง test rate ปกติประมาณสักพันหรือหลายพันก็เป็นเรื่องปกติ ของผมนี่ถือว่าน้อยมาก ก็ถือว่ามาลองให้เพื่อนๆดู น้อยๆ ของที่ได้ก็ประมาณนี้พวก power ที่พอดูว่ามันขายได้ ตอนนี้ราคา power อยู่ที่ 200,000 ต้นๆ มองจากตาเปล่าว่ามา M โอเค <coughs> ตั้งราคาประมาณนี้นะครับประมาณอยู่ M ผมใช้ใบบวกไป 200 ใบ ซื้อ skill มา 100 skill 5,000 50,000 500,000 ประมาณ 500,000 เซน แล้วก็บวกอีก 3 บวกอีก 300,000 เพราะว่าบวก 1 มันเป็น 1,000 บวก 2 ก็ 2,000 รวมกันเป็น 3,000 คูณ 100 ครั้งเข้าไปก็ 300,000 ประมาณเนี้ยขาดทุนเล็กน้อยฮะ